สวัสดีครับ ใกล้วันตรุษจีนเข้ามาแล้ว ทุกท่านมีแพลนที่จะทำขนมสำหรับวันตรุษจีนหรือยัง วันนี้จะพาไปทำขนมเข่ง สูตรน้ำดอกอัญชัน มะพร้าวอ่อนแปะก๊วย ชนิดที่ว่าจับมือกันทำเลยทีเดียวไปกันเลย อันดับแรกนะครับ ส่วนผสมก็มีน้ำดอกอัญชัน อันนี้ก็คือต้มมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เย็นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลทราย เกลือป่น ที่ขาดไม่ได้ก็คือมะพร้าวอ่อน ต้องขูดฝอยๆนะครับ แล้วก็จะมีแปะก๊วยนะครับ ซึ่งก็ต้มแล้วก็แช่ให้เย็นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็น้ำมะพร้าวนะครับ ขาดไม่ได้ อันดับแรกเลยเตรียมน้ำดอกอัญชัน เทใส่ภาชนะนะครับ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวสองถ้วยนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ก็จะฟูฟ่องแบบนี้ก็ไม่เป็นไร เราเตรียมให้พอดีนะครับ สองถ้วยเลย แป้งข้าวเหนียว จากนั้นแล้วนะครับ ก็เตรียมแป้งข้าวเจ้านะครับ ใส่แป้งข้าวเจ้าไปครึ่งถ้วยนะครับ ให้พอดี แล้วก็จะฟูฟ่องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมอื่นๆ ต่อด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เกลือป่น น้ำตาล ต้องดูนะครับ เพราะสูตรนี้จะไม่หวานนะครับ เพราะจะไม่ทานหวานมากนะครับ เอาละ ตอนนี้เราใส่แป้งครบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แล้วก็ ส่วนผสมอื่นๆตามมาเลย ออกจะวุ่นวายหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะทำเป็นเซตนะครับ จะทำทีละนิดละนิดนะครับ ก็คือเวลาเราจะใส่กระทงใบตองเนี่ย เราก็ จะให้เต็มไหซึ้งพอดีเลย ให้มันพอดีเลยนะครับ เอาละ เมื่อใส่แป้งข้าวเจ้า และแป้งข้าวเหนียวเสร็จเรียบร้อยแล้วในน้ำดอกอัญชันนะครับ ทีนี้เราก็ละเลงเลย คนให้แป้งละลายนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำดอกอัญชัน ก็ค่อยๆทำไปนะครับ อาจจะใช้ภาชนะที่เหมาะสมคน จากนั้นเติมกะทิสดนะเข้าไปนะครับ ประมาณสามช้อนนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าก็เกิดว่าใครที่ไม่ชอบกะทิก็อาจจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ใส่ไปนิดหน่อยนะครับ ก็คนละเลงไปเลย นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าโอ้โห เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ จากนั้นเราก็กรองโดยใช้กระชอนกรองเอานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้แป้งที่มันไม่ละลายเนี่ย รวมอยู่ด้วยนะครับ เอาแป้งที่ไม่ละลายออกเลย แล้วก็มาละลายบนกระชอนใหม่นะครับ แล้วก็ กรองอีกหนึ่งรอบ ก็กรองอีกหนึ่งรอบนะครับ จะเห็นได้ว่าโอ้โหข้างๆบนโต๊ะ ทำเนี่ยนะครับเละตุ้มเป๊ะเลยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะเป็นเด็กๆฝึกทำนะครับ ชุมนุมอาหารไทยนะครับ ที่ครูปิ๊กกับคุณครูอีกสองท่านคุณครูแมวคุณครูกัญญาสอนอยู่นะครับ ก็จะให้เด็กๆฝึกทำตอนนี้เรียบร้อยแล้วก็จะตักนะครับ ใส่ในกระทงที่เราเตรียมไว้กระทงใบตอง แล้วก็ดูว่านักเรียนจะทำยังไงนะครับ บางทีก็เจอกระทงรั่วบ้าง ก็ไม่เป็นไรก็เปลี่ยนใหม่ ก็ดูเนี่ยลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ วัสดุอุปกรณ์ก็ต้องพร้อมนะครับ โต๊ะก็เลอะหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะเด็กก็ต้องลองผิดลองถูกในการทำคือสูตรเนี้ยนะครับ เราก็ต้องให้เด็ก ฝึกทำเอง ผลัดกันทำแล้วก็ลองเปลี่ยนกันคนหนึ่งอาจจะช่วยอีกอย่างหนึ่งคนหนึ่งอาจจะจะช่วยอีกอย่างหนึ่งคนละไม้ละมือก็วุ่นวายกันเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่านักเรียนนะครับ ก็ตัก แป้งนะครับ น้ำที่ละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่ในใบตองก็ลอง สามสี่ ครั้งนะครับ ในกระทงใบตองก็รั่วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ตื่นเต้นดีนะครับ ก็จะ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ อันนี้ก็แต่ส่วนผสมก็ต้องเป๊ะนะครับ เพราะว่าถ้าเราเกิดว่าเรานำไปนึ่งไปอะไรแล้วก็ ผู้คนก็สามารถจะทานได้นะครับ ก็ไม่ออกรสหวาน แล้วก็พยายามจะสอนเด็กๆว่าเออไม่ไม่ให้ติดหวานมากนะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับ ก็เริ่มเอาไปเรียงในไหซึ้งแล้วนะครับ ก็จะใส่ มะพร้าวอ่อนลงไปที่เราขูดฝอยๆเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่แปะก๊วยลงไป เด็กๆก็จะสนุกสนานนะครับ ในการที่เขาได้ลงมือปฏิบัติเอง ได้ผสมแป้งเอง ได้ช่วยกันทำคนละไม้ละมือ เตรียมของช่วยกันทำความสะอาด ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ ที่จะ เรียงกระทงนะครับ ใบตองที่ใส่ แป้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะไปเรียงใน ไหซึ้งนะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะนำ ไปนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันสุกนะครับ ก็ให้เด็กได้ ทดลองทำเองนะครับ เขาจะได้รู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมในการทำ เขาจะภูมิใจในผลงานของเขานี่ครับ ได้เรียงแบบนี้แล้วนะครับ ก็เต็มกระทงบ้างไม่เต็มกระทงบ้างก็ตามภาษานะครับ เราเอาไปนึ่งนะครับ อันนี้ก็มาให้คุณครูชิมก่อนนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง รสชาติจะออกมาไง โอ้โห เยี่ยมเลย ครูปิ๊กว่าเยี่ยมเลยนะครับ ก็คือมันสูตรไม่หวานมากนะครับ ออกกลมกล่อมออกมันๆอร่อย อันนี้ก็คือร้อนๆแล้วก็ออกมาชิมก่อนนะครับ จริงๆแล้วต้องให้เย็นนะครับ แล้วก็ ขนมเข่งก็จะได้อร่อย การทำขนมเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็พลิกแพลงได้ตลอดเวลา อันไหนที่เราว่าเหมาะนะครับ เด็กที่สามารถจะทำได้ง่าย แล้วก็สามารถเรียนรู้ได้ไว เขาสามารถทำได้ปฏิบัติได้ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ในเมื่อนักเรียนทำได้ ทุกคนก็ต้องทำได้ด้วยเช่นกันนะครับ ง่ายๆนะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ รับรองว่าอร่อยมาก ขอกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามชมคลิปดีๆจากพวกเรานะครับ